เอฟ ซี ครับ ตอนนี้ TikTok มีส่วนลดในตะกร้าอยู่นะครับ วันนี้ผมเลยเอาบล็อก ห้า ตัวเนี่ยมารีวิวให้ดูกันครับ ตัวแรกเป็นโอซุกะนะครับ ตัวนี้มาพร้อมประกัน หก เดือน brushless motor ครับ ตัวนี้มาพร้อมกำลังถึง เก้าร้อยยี่สิบ นิวตัน ปรับได้ สาม speed ครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ แบตหนึ่งก้อนนะ อิงโก้ครับ ตัวนี้จุดเด่นเรื่องประกันเลยให้มาเลย สอง ปีครับ brushless motor ตัวนี้ แปดร้อยห้าสิบ นิวตัน ราคาแค่ สี่พันเก้าร้อย เท่านั้น ตัวต่อมาเป็นพัมคินครับ ประกัน สอง ปีเช่นเดียวกัน ตัวนี้จุดเด่นที่ต่างกันคือจะมีแหวนตัวนี้ไว้ให้ด้วยนะครับ brushless motor เหมือนกัน แปดร้อย นิวตัน แบตเนี่ยให้มาเป็น ห้า แอมป์หนึ่งลูกนะครับ ยี่สิบ โวลต์ พัมคินตัวนี้นะครับอยู่ที่ราคา ห้าพันหกร้อย บาทเท่านั้น แบตหนึ่งก้อนนะ ตัวต่อมามาที่ลูกพี่ของเรานะครับ dewalt ตัวนี้ประกันยาวถึง สาม ปีเลยครับ แปดร้อย นิวตัน แรงขันออกเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อย นิวตันเลยครับ และจุดเด่นของ dewalt อีกอย่างหนึ่งคือมีระบบ Precision Vent ให้เวลากดถอนออกเนี่ยมันจะมีระบบตัดการทำงานรอบครับ dewalt ตัวนี้นะครับราคา แปดพันห้าร้อย บาทครับ ตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้ ดี ซี เอฟ เก้าร้อย มาพร้อมแรงบิดถึง หนึ่งพันสามร้อย นิวตัน มาพร้อมแบตเตอรี่ สอง ก้อน brushless motor เคสยางแบบนี้ในราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้น เอฟ ซี ชอบแบรนด์ไหนรุ่นไหนกันบ้างครับ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อย